ตอนที่ สอง เส้นทางสีเพลิง สู่แดนตะวันออก สวัสดีครับคุณผู้ฟัง กลับมาพบกันอีกครั้งกับเรื่องราวการเดินทางของพริกที่เผ็ดร้อนที่สุดในประวัติศาสตร์ครับ ผมเอ็มครับ
และพลอยค่ะ ในตอนที่แล้วเราได้ทิ้งท้ายไว้ว่า พริกซึ่งมีต้นกำเนิดจากทวีปอเมริกา ได้เดินทางข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกมากับโคลัมบัส แต่กลับถูกเมินจากชนชั้นสูงในยุโรป และกลายเป็นเพียงพริกของคนจน
แต่เรื่องราวพลิกผันครั้งสำคัญกำลังจะเกิดขึ้นครับ เพราะผู้ที่จะมารับไม้ต่อ และเป็นผู้เผยแพร่พริกตัวจริงเสียงจริงไปทั่วโลก ไม่ใช่ชาวสเปน แต่เป็นคู่แข่งทางทะเลของพวกเขา นั่นก็คือชาวโปรตุเกสครับ การเชื่อมต่อของโปรตุเกสและสองเส้นทางแห่งโชคชะตา
ทำไมถึงต้องเป็นโปรตุเกสล่ะคะ ในเมื่อสเปนเป็นคนค้นพบก่อน
คำตอบอยู่ในภูมิรัฐศาสตร์ของโลกในยุคนั้นครับ หลังจากที่โคลัมบัสกลับมา สเปนกับโปรตุเกสได้ทำสนธิสัญญาทอเดซิลัสในปี หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ และต่อมาคือสนธิสัญญาซาราโกซาในปี หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ซึ่งเป็นการขีดเส้นแบ่งโลกออกเป็นสองส่วน เพื่อกำหนดเขตอิทธิพลทางการค้า
เหมือนแบ่งเค้กกันเลยนะคะ
ใช่เลยครับ สเปนได้สิทธิ์ในเส้นทางข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกไปยังโลกใหม่เป็นหลัก ซึ่งนั่นทำให้การกระจายของพริกในตอนแรกจำกัดอยู่แค่ในยุโรป แต่โปรตุเกสได้สิทธิ์ในเส้นทางเดินเรือรอบทวีปแอฟริกา เพื่อมุ่งหน้าสู่มหาสมุทรอินเดีย และเส้นทางนี้เองครับ ที่กลายเป็นเหมือนทางด่วนซูเปอร์ไฮเวย์ที่นำพาพริก ซึ่งโปรตุเกสไปได้มาจากอาณานิคมของตัวเองในบราซิล เดินทางไปสู่ดินแดนแห่งเครื่องเทศทางตะวันออก
เหมือนโชคชะตากำหนดไว้เลยนะคะว่าต้องเป็นโปรตุเกสที่จะนำพาพริกไปพบกับดินแดนที่พร้อมจะอ้าแขนรับมันอย่างแท้จริง
เส้นทางสีเพลิงผ่านแอฟริกาและอินเดีย
จุดแรกที่โปรตุเกสแวะพักระหว่างการเดินทางสู่อินเดีย ก็คือเมืองท่าต่างๆในทวีปแอฟริกา เช่น โมซัมบิก และแองโกลา และที่นี่เองค่ะ ที่พริกได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่น ผิดกับในยุโรป
ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นล่ะครับ
เพราะว่าคนแอฟริกันมีเพดานปากที่พร้อมรับอยู่แล้วค่ะ Ready Palate ในอาหารท้องถิ่นของพวกเขามีการใช้เครื่องเทศพื้นเมืองที่มีรสเผ็ดร้อนอยู่แล้วชนิดหนึ่ง เรียกว่าเมล็ดพริกไทยกินี หรือ Grains of Paradise ซึ่งจริงๆ แล้วเป็นพืชในตระกูลขิง พอได้เจอกับพริก ซึ่งให้ความเผ็ดที่จัดจ้านกว่าและปลูกง่ายกว่า พวกเขาก็เลยรับเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมอาหารอย่างรวดเร็ว
และน่าเศร้าที่การแพร่กระจายของพริกในแอฟริกาส่วนหนึ่ง ก็ผูกติดอยู่กับประวัติศาสตร์อันดำมืดของการค้าทาสด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ พริกได้แพร่กระจายลึกเข้าไปในทวีปตามเส้นทางการค้าทาส และมันกลายเป็นสิ่งจำเป็นในอาหารของชาวแอฟริกันมากขนาดที่ว่าพ่อค้าทาสต้องเตรียมพริกไว้เป็นเสบียงบนเรือที่ขนส่งทาสข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกด้วย พริกปิริปิริ หรือพริกขี้หนูสวน Capsicum frutescens ที่โด่งดังก็คือมรดกตกทอดจากยุคนี้นี่เอง
จากแอฟริกา จุดหมายต่อไปก็คืออินเดีย ดินแดนแห่งเครื่องเทศที่โคลัมบัสใฝ่ฝันหา
ถูกต้องครับ โปรตุเกสได้ตั้งอาณานิคมที่เมืองโกอา ทางชายฝั่งเวสของอินเดีย และได้นำพริกเข้าไปเผยแพร่ที่นั่นในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ ในตอนแรกพริกถูกเรียกว่า พริกไทยเปอร์นัมบุกู ซึ่งเป็นการบอกใบ้ถึงต้นกำเนิดของมันที่มาจากแคว้นเปอร์นัมบุกูในบราซิลนั่นเองครับ
และที่อินเดีย พริกก็ได้สร้างการปฏิวัติครั้งใหญ่ในครัวเลยใช่ไหมครับ
ยิ่งใหญ่มากครับ ก่อนหน้านี้อาหารอินเดียใช้ความเผ็ดร้อนจากพริกไทยดำและเครื่องเทศพื้นเมืองที่เรียกว่าดีปลี หรือปิปาลี ซึ่งมีราคาแพงกว่า แต่พริกนั้นทั้งถูก ปลูกง่ายกว่า และให้ความเผ็ดที่พงพลังกว่า มันจึงกลายเป็นเครื่องเทศประชาธิปไตยที่คนทุกชนชั้นสามารถเข้าถึงได้ พริกไม่ได้มาแทนเครื่องเทศอื่น แต่มาเติมเต็มและยกระดับรสชาติอาหารอินเดียให้จัดจ้าน และซับซ้อนขึ้นไปอีกขั้น
พิชิตอาณาจักรกลาง
พริกจากอินเดียก็มุ่งหน้าไปยังประเทศจีน อาณาจักรที่ยิ่งใหญ่แห่งโลกตะวันออก
การเข้าสู่ประเทศจีนของพริกนั้นซับซ้อนกว่าที่อื่นครับ มันไม่ได้มาแค่เส้นทางเดียว แต่คาดว่าน่าจะมาอย่างน้อย สอง หรือ สาม เส้นทางในช่วงปลายราชวงศ์หมิง หรือราวๆปี หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เส้นทางหลักคือผ่านเส้นทางสายไหมทางทะเล มายังเมืองท่าชายฝั่งอย่างเจ้อเจียง และอีกเส้นทางหนึ่งก็น่าจะผ่านทางบกจากอินเดียเข้าสู่จีนตอนใต้ผ่านพม่า
แล้วชาวจีนต้อนรับพริกเหมือนชาวอินเดียไหมครับ
ในช่วงแรกไม่เลยครับสำหรับชนชั้นสูงในเมืองชายฝั่ง พริกเป็นเพียงของแปลกจากต่างแดนที่น่าสนใจ พวกเขานำมันมาปลูกเป็นไม้ประดับ เพราะสีสันที่สวยงามของมัน แต่การปฏิวัติรสชาติที่แท้จริงเกิดขึ้นในพื้นที่ห่างไกลและยากจนในแผ่นดินตอนใน โดยเฉพาะในมณฑลกุ้ยเจา เสฉวนและหูหนาน
ทำไมถึงเป็นที่นั่นล่ะคะ
เพราะเกลือครับ ในยุคนั้น เกลือเป็นสินค้าที่ผูกขาดโดยรัฐบาลและมีภาษีสูงมาก ทำให้ในพื้นที่ห่างไกลทุรกันดาร เกลือจึงเป็นของหายากและมีราคาแพง ชาวบ้านที่ยากจนจึงต้องหาอย่างอื่นมาปรุงรสอาหารที่จืดชืด และพริกก็คือคำตอบครับ พวกเขาสามารถปลูกพริกได้เองง่ายๆในสวนหลังบ้าน มันให้รสชาติที่จัดจ้านรุนแรง จนสามารถแทนความเค็มของเกลือได้ พริกจึงถูกเรียกว่า พริกเกลือหรือยานเจียว และกลายเป็นเครื่องปรุงที่ปลดแอกคนจนจากผูกขาดของรัฐ นอกจากนี้ตามหลักการแพทย์แผนจีนยังเชื่อว่าพื้นที่เหล่านี้มีอากาศชื้น ซึ่งทำให้ร่างกายเสียสมดุล การกินพริกที่มีคุณสมบัติร้อนจะช่วยขับความชื้นออกจากร่างกายได้
โอ้โห ไม่น่าเชื่อเลยว่า การที่อาหารเสฉวนและหูหนานมีรสเผ็ดจัดจ้านทุกวันนี้ จะมีรากฐานมาจากการต่อสู้ทางเศรษฐกิจของคนจนในอดีต เป็นเรื่องที่น่าทึ่งจริง ๆ ค่ะ
และแล้วก็มาถึงบ้านเราครับ ประเทศไทย พริกเดินทางมาถึงสยามในช่วงศตวรรษที่ สิบหก หรือ สิบเจ็ด โดยพ่อค้าชาวโปรตุเกสในสมัยอาณาจักรอยุธยา
ซึ่งอยุธยาในตอนนั้นก็ไม่ได้เป็นอาณาจักรที่ปิดนะคะ แต่เป็นเมืองท่าการค้านานาชาติที่รุ่งเรืองมาก เป็นศูนย์กลางที่เชื่อมต่อทั้งเปอร์เซีย อินเดีย จีน และยุโรป
ถูกต้องครับ บริบทนี้สำคัญมาก ก่อนที่พริกจะมาถึง อาหารไทยเราใช้ความเผ็ดจากพริกไทย ขิงและข่าเป็นหลัก อาหารในราชสำนักอยุธยา มีรสชาติที่กลมกล่อม แต่ไม่ได้เผ็ดร้อนจัดจ้านเหมือนที่เราคุ้นเคยกันในปัจจุบัน
แล้วทำไมพริกถึงประสบความสำเร็จในครัวไทยล่ะคะ เราไม่ขาดแคลนเกลือเหมือนในจีน
การยอมรับพริกในสยามเป็นเรื่องของการลงตัวด้านรสชาติแบบแท้ๆเลยครับ วัฒนธรรมอาหารไทยมีรากฐานที่แข็งแรงในเรื่องของความสมดุลของสามรสชาติหลักอยู่แล้ว คือหวาน เปรี้ยว และเค็ม พอพริกเข้ามา มันไม่ได้มาแทนที่รสชาติใดรสชาติหนึ่ง แต่มาเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายที่ทำให้ภาพสมบูรณ์ มันคือรสเผ็ดที่เข้ามาสร้างความสมดุลและขับเน้นรสชาติอื่นๆ ให้โดดเด่นยิ่งขึ้นไปอีก
เหมือนกับว่าพริกเกิดมาเพื่ออาหารไทยเลยนะคะ แถมยังปลูกง่ายในสภาพอาหารบ้านเราด้วย และนกก็ยังช่วยกระจายเมล็ดไปทั่วอีกด้วย
ใช่ครับ จะเห็นได้ว่าเหตุผลที่พริกถูกยอมรับในแต่ละพื้นที่นั้น แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ในจีนเป็นเรื่องของความจำเป็นทางเศรษฐกิจ แต่ในไทยเป็นเรื่องของนวัตกรรมทางรสชาติ ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความเป็นอาณาจักรที่เปิดกว้าง และพร้อมปรับรับออกวัฒนธรรมจากภายนอกของอยุธยาในยุคนั้นครับ
เปรียบเทียบโลกในยุคแห่งพริกและมุมมองของนก
ถ้าเราลองเปรียบเทียบมหาอำนาจแห่งโลกตะวันออกในยุคที่พริกเดินทางไปถึง คือราวๆศตวรรษที่ สิบหก สิบเจ็ด จะเห็นภาพที่ชัดเจนมากขึ้นครับ น่าสนใจครับ ลองว่ามาเลย
พลอยขอสรุปเป็นตารางเปรียบเทียบให้เห็นภาพง่ายๆนะคะ คุณลักษณะ อินเดียสมัยโมโค จีนสมัยหมิงชิง อาณาจักรอยุธยาสยาม สถานะทางเศรษฐกิจ ผู้นำการผลิตภาคอุตสาหกรรมของโลกประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของ จี ดี พี โลก เศรษฐกิจส่งออกที่แข็งแกร่ง จีน เศรษฐกิจที่ใหญ่ที่สุดในโลกเมื่อวัดจากจำนวนประชากรและการเกษตร สยาม ศูนย์กลางการค้าทางทะเลและเมืองท่านานาชาติที่สำคัญ ความเผ็ดก่อนมีพริก ดีปลี พริกไทยดำ ขิง จีน พริกหอมเสฉวน ขิง และดอกวูด สยาม พริกไทย ขิง ข่า เหตุผลหลักในการยอมรับพริก อินเดียเหตุผลในการยกระดับรสชาติและความประหยัด เป็นทางเลือกที่ถูก และเผ็ดกว่าเครื่องเทศเดิมที่มีราคาแพง จีน ความจำเป็นทางเศรษฐกิจ เป็นเครื่องปรุงรสราคาถูกที่ปลูกเองได้ เพื่อทดแทนเกลือที่ถูกผูกขาดโดยรัฐ สยาม ความลงตัวทางรสชาติ เป็นรสชาติใหม่ที่เข้ามาสร้างความสมดุลและเติมเต็มรสหวาน เปรี้ยว และเค็มที่มีอยู่แล้วให้สมบูรณ์
เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดมากเลยครับ แสดงให้เห็นว่าบริบททางเศรษฐกิจและวัฒนธรรมของแต่ละสังคม มีผลอย่างยิ่งต่อการยอมรับสิ่งใหม่เข้ามา
แต่ยังไม่หมดเท่านั้นค่ะ พลอยมีเรื่องน่าทึ่งปิดท้าย เป็นมุมมองจากสิ่งมีชีวิตอีกชนิดหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับพริกโดยตรง นั่นก็คือนกค่ะ
นกเกี่ยวอะไรด้วยครับ
เกี่ยวอย่างยิ่งเลยครับ เพราะว่านกคือคู่หูทางวิวัฒนาการของพริก คุณผู้ฟังทราบไหมครับว่า นกสามารถกินพริกที่เผ็ดที่สุดในโลกได้ โดยไม่รู้สึกเผ็ดเลยแม้แต่น้อยแต่ใดเลย นั่นเพราะว่านกไม่มีตัวรับสารสีที่ตอบสนองต่อสารแคปไซซินเหมือนสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมอย่างเราเรา
โอ้โห แล้วทำไมพริกถึงต้องทำแบบนั้นล่ะครับ
มันเป็นกลยุทธ์ทางวิวัฒนาการอันชาญฉลาดของพริกครับ พริกต้องการให้นกมากินผลของมัน พอนกจะกลืนเมล็ดเข้าไปทั้งเม็ด โดยไม่ทำลาย และเมื่อนกบินไปที่อื่นแล้วถ่ายมูลออกมา ก็เท่ากับเป็นการช่วยกระจายเมล็ดพันธุ์ไปในที่ไกลๆ ในทางกลับกัน สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมอย่างหนูหรือกระรอก มีฟันที่ใช้บดเคี้ยว ซึ่งจะทำลายเมล็ดจนหมด พริกจึงต้องวิวัฒนาการสร้างสารแคปไซซินขึ้นมาเพื่อขับไล่สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมโดยเฉพาะ
โอ้โห พริกเลือกคู่หูของมันเองได้ด้วย
ใช่ค่ะ แต่ที่น่าขันที่สุดในเรื่องนี้ก็คือ กลยุทธ์ที่พริกใช้มันนับล้านปีเพื่อขับไล่สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมกลับต้องมาแพ้แพ้ต่อสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมสายพันธุ์เดียวที่ประหลาดที่สุดในโลก นั่นก็คือ มนุษย์เรานี่เองค่ะ ที่ไม่เพียงแต่ไม่กลัวความเผ็ด แต่ยังหลงใหลในรสชาติ จนนำพามันเดินทางไปทั่วโลก และทำให้มันกลายเป็นพืชที่ประสบความสำเร็จอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน
บทสรุป พืชโลกวัฏชนิดแรกของโลก เป็นการปิดท้ายที่น่าทึ่งจริง ๆ ครับ เรื่องราวทั้งหมดของพริก